มาดูข่าวนี้ครับทุกคน คนจีนถูกหลอก ไปทำงานเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ภาคเหนือของประเทศลาว วิ่งหนีตายกันนะครับทุกคน สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม อยู่กับผมเทพโยครับพี่น้องทางเมืองไทยกับประมาณเกือบเกือบเที่ยง ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว ก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้อง ตอนนี้เพจในสปป.ลาวมีการแชร์ต่อๆกันนะครับ เป็นคลิปที่แอบถ่าย มีกลุ่มคนจีนจำนวนมากนะครับ พยายามหนีตายออกจากอาคารแห่งหนึ่ง ทางภาคเหนือของประเทศลาว โดนการ์ด Security นะครับ หรือว่าผู้คุม ไล่ทุบไล่ตีนะครับ แล้วก็โดนลากกลับเข้าไปในตึกอีกนะครับ เดี๋ยวลองไปดูคลิปกันนะครับทุกคน จับตาดูคลิปกันนะครับทุกคน ดูน่ากลัวนะครับ โอ้โห ไล่ทุบตีกันจริงๆนะ อีกคนหนึ่งก็ถูกจับลากกลับคืนไปในตึกนะครับ น่าจะเป็นช่วงพักเที่ยงผมว่านะ นี่แหละครับทุกคนนี่คือเป็นข่าวที่พาดหัวข่าว ในเพจลาวหลายๆเพจตอนนี้มีการแชร์ต่อๆกันนะครับทุกคน ผมว่านะครับทุกคนกลุ่มคนจีนกลุ่มนี้เนี่ยที่ถูกหลอกเข้าไปทำงานเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะ น่าจะประมาณแบบว่าคนจีนหลอกคนจีนเองอะแหละนะครับ เหมือนหลอกให้มาเที่ยวทางภาคเหนือของลาวมาเที่ยวทางแบบสามเหลี่ยมทองคำ แล้วก็เขตเศรษฐกิจพิเศษของลาว พอลงจากรถทัวร์นะครับคนจีนกลุ่มนี้ก็เหมือนว่าโดนหลอก หลอกให้เข้าไปเล่นอยู่ในอาคารแห่งนั้นหรือเปล่าอันนี้คือผมคิดเองนะ คือมันเยอะจริงๆครับทุกคนมันวิ่งหนีตายกันออกมานะครับทุกคน ไม่น่าเชื่อนะครับว่า อ่าทางเจ้าหน้าที่ลาว เจ้าหน้าที่ตำรวจลาว ไม่ไม่รู้ไม่เห็นเลยนะครับอ่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่ในแผ่นดินลาวทุกวันนี้ นะครับ ก็แน่นอนนะครับว่าอยู่ในสปปลาวเนี่ยเขตเศรษฐกิจพิเศษ ทางภาคเหนือนะครับ คนจีนที่มาที่เขาได้รับสัมปทาน เก้าสิบเก้า ปี อ่ามีสายรายงานนะครับในประเทศลาวหลายๆคนคนลาวอ่ะ เขาก็มีการพูดกันนะว่าหลายพื้นที่ในภาคเหนือของลาวที่คนจีนเขาสัมปทานน่ะเขาห้ามคนลาวเข้าไปเลย ห้ามคนลาวห้ามอ่าห้ามเจ้าหน้าที่ลาวเข้าไปข้างใน นะครับ แสดงว่าคือคนจีนกลุ่มนี้เนี่ยนะครับอาคารตึกที่มันสร้างขึ้นไว้เนี่ยมันก็เพื่อรองรองรับเนาะรองรับพวกธุรกิจสีเทา พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์พวกค้าประเวณีมันก็น่าจะมีครบทุกอย่างอยู่ในนั้นนะนะครับไม่งั้นคนลาวก็ต้องเข้าไปได้ไม่งั้นคือเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ลาวก็ต้องเข้าไปได้ นะครับ แต่ก็ยังว่านะทุกคนเพราะว่าอ่าถ้าจะเราจะมองว่าเจ้าหน้าที่ลาวเนี่ยมันก็ไม่ได้มีความสามารถที่จะไปว่าบุก เหมือนที่เมืองไทยนะบุกเข้าไปเลยนะฮะเห็นไหมที่ไทยพวกบ่อนเล็กๆๆๆนะครับ ย่าน สุทธิสารพระรามสามเตาปูนเนาะ เราก็จะเห็นเจ้าเจ้าหน้าที่ไทยร่วมมือกันนะครับบุก พังทลายเข้าไปเลยนะฮะไม่ได้สนนะครับ แต่นี่คือในสปปลาวคือมันมีหลายหลายตึกที่คนจีนมาสร้างไว้นะ แต่ว่าคนภายนอกเข้าไม่ได้นะครับถ้าแบบนี้มันมันมันก็น่าสงสัยแล้วนะผมว่าเจ้าเจ้าเจ้าหน้าที่รัฐในลาวต้องสงสัยแล้วว่าตึกนี้ทำไมคนลาวเข้าไม่ได้ ทำไมเจ้าหน้าที่เข้าไม่ได้ แสดงว่าตึกนี้มันไม่ปกตินะครับมันต้องคือแบบมีมาตรการนะกำจัดกลุ่มพวกนี้นะครับ จู่ๆมันก็จะมีตึกผุดขึ้นมาเป็นสิบชั้นเจ็ดชั้นแปดชั้น แล้วมีแต่คนเข้าออกแต่คนลาวเข้าไม่ได้แสดงว่ามันไม่ปกติแล้วนะครับ จะให้คนต่างประเทศมาสร้างตึก อ่าสร้างอาคารในแผ่นดินลาวแต่ว่า ไม่มีสิทธิ์เข้าไปนี่มันก็สงสัยถูกต้องไหมครับทุกคน อันนี้ผมมองว่าเจ้าที่ลาวน่าจะรู้มีส่วนร่วมนะครับอ่าผมคิดเองนะฮะทุกคน แล้วก็เพราะว่าทางฝ่ายความมั่นคงของลาวเขาก็น่าจะรู้นะครับ อ่าทุกวันนี้คือในสปปลาวทุกวันนี้เจ้าเจ้าหน้าที่จีนก็ยัง อ่าชี้เป้าอยู่นะฮะว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์อยู่ในอาคารไหนตึกไหนอยู่ในสปปลาวเขตไหน อ่าไปไปมากลายเป็นจีนมาชี้นำ เจ้าหน้าที่จีนมาเลยนะครับชี้นำให้ทางรัฐบาลลาวนี่กำจัดกลุ่มนั้นกลุ่มนี้อยู่ เหมือนคนจีนเขารู้มาตั้งแต่ประเทศเขาแล้ว เพราะว่าคนจีนส่วนมากเขาถูกหลอกไงถูกหลอก นะครับอ่าถ้าอยู่ในเมืองไทยนะครับ อาคารแบบนี้เนาะที่ที่แบบว่าสมมติว่ามาสร้างขึ้นมาแล้วไม่ห้ามคนไทยเข้าห้ามเจ้าหน้าที่ไทยเข้าเนี่ยผมว่าอยู่ไม่นานนะ อ่าโดนบุกแล้วนะฮะหน่วยคอมมานโดคอมมานโดเนี่ยนะครับจัดการเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ แต่นี้แต่ว่าอยู่ในสปปลาวมันน่ากลัวนะครับทุกคนเพราะว่า อ่าเรา เราก็จะเห็นนะครับว่าข้อบกพร่องของเจ้าหน้าที่ลาวเนี่ยหนึ่ง เวลาที่เราขับรถเราไปเที่ยวสังเกตไหมพี่น้องคนละเอาคนไทยไปเที่ยวลาวนะครับ ไม่ว่าจะในตัวเมืองก็แล้วแต่นะ คือมันไม่ค่อยเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจขับรถอ่าตระเวนนั่นนี่นะครับในในแหล่งท่องเที่ยวก็แล้วแต่นะครับ เราจะไม่ค่อยเห็น ทีนี้มันทำให้คนกลุ่มที่มีอิทธิพลนะฮะที่อยู่ในสปปลาวเนี่ย มันเห็นว่า คือไม่ค่อยมีเจ้าหน้าที่ที่ตำรวจเนาะเหมือนเมืองไทยใช่ไหมก็มีตำรวจขับตามซอกตามซอยในยิ่งเป็นพัทยาภูเก็ตโอ้โหตำรวจเยอะมากนะครับสุขุมวิทนะครับทั้งรถปิกอัพทั้งรถทั้งรถมอมอไซค์นะครับตำรวจก็จะมาตรวจกล่องตรวจอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมประจำอย่างเงี้ยเวลาเกิดเหตุตำรวจก็เห็นแต่ในลาวไม่มีนะ ตำรวจลาวส่วนมากก็คือจะแบบว่า แปดโมงเข้าทำการประมาณสี่โมงเย็นก็เลิกแล้วก็ไม่ค่อยเห็นตำรวจแล้ว อ่าส่วนมากทีนี้เวลาที่เกิดเหตุยังไงมันก็ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวไม่ทันช่วยเหลือประชาชนลาวไม่ทันถ้าเกิดมีการทะเลาะวิวาทกันหรือมีการยิงกันจี้กันปล้นกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ถือว่ามันไม่ปลอดภัย นะฮะสำหรับในสปปลาวมันต้องเพิ่มมาตรการ อ่าเรื่องความปลอดภัยให้มากกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ไปเที่ยวลาวนี่นี่แหละคือจุดอ่อน นะครับความปลอดภัยไม่มีน้อยนะฮะ โอเคครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับสบายดีสวัสดีครับ